อยู่ด้วยกันให้ดูหัวใจตัวเองเทียบกับหัวใจคนอื่นเป็นยังไงบ้างนี่ละอ่ามันชิดยับออกไปถึงเรื่องที่เป็นความไม่ดีต่อผู้อื่นผู้ใดยกทอดยก่ามผู้ใดนี่คือเราเป็นม้าจะนนั้นนี่เริ่มเปิดแล้วในหัวใจของเรามันจะลุกลามออกไปกระทบกระเทือนผู้อื่นให้เสียหายผปนตามันโดยเจ้าตัวไม่รู้ว่าตัวเป็นผู้ก่อไฟเผาโหกตัวแล้วก็ไปเผาโหกคนอื่น ให้จำไม่อีตรงนี้ทุกคนดูกันดูด้วยความเมตตาสงสารดูด้วยความเป็นธรรมอย่าดูด้วยการเป็งทอดเปลียนก่อนนั้นเป็นเรื่องของกิเลสดูกันด้วยความเป็นธรรมเมตตาสงสารให้ไปซึ่งก,กันและกันนี่คือความเป็นธรรมอยูด่ด้วยกันได้ผาสุกด้อมเด่นมาตลอดถ้าดูด้วยการเพ่งทอดเปลียนก่อนมองเห็นปับน๊บเองเพ่งทอดเปลียนความไปแล้วมีแต่เรื่องกิเลสออกทําานก่อน แล้วก็ตำหนิคนน,นคนนั้นตำหนิคนนี้ตัวเองไม่ยอมตำหนิตัวเองไม่เห็นโทษตัวเองคนนี้ไปที่ไหนก่อไฟไปที่นั้นแน่ยไม่ว่านักบวชไม่ว่าฆรวาสให้ดูหัวใจตัวมันเป็นอยู่นี่ <c oughs> แล้วจะมีความสงบร่มเย็นไปการปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกันนี่ผมต้องได้เจ็บความรู้สึกต้องเป็นผู้อดทนบางทีคือกิเลสมันดันออกมาอยากพูดอยากจาอยากดูอยากด่า,กดาเขานั่นกิเลสมันดันออกมา นี่เก็บความรู้สึกเก็บไว้แล้วอย่าพูดจ้องอกปากปีดปากสิ่งไม่ควรพูดอย่าพูดสิ่งที่เป็นภยัยออกจากปากเป็นภัยทันทีสิ่งที่เป็นคุณออกจากปากเป็นคุณเป็นธรรมทันทีให้รักษาตัวเองรักษาอย่างนี้ตั้งใจแบบคิดปฏิบัติทุกทุกคนทุกคนหัวใจมีด้วยกันวางพึ่งตัวเองวางพึ่งเราคู้บ่มเพ็ญด้วยกันนั่นแหละ